สวัสดีค่ะ Honda CR-V นะคะ สภาพใช้งานได้เลยค่ะ พร้อมใช้นะคะ ขับทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ ราคา 73,000 บาท เชื้อเพลิง 2 ระบบเลยนะคะ ทั้งน้ำมันและ LPG ค่ะ เป็นถังโดนัทนะคะ เครื่องเงียบๆ เกียร์ดีค่ะ สมบูรณ์ เฟืองท้ายขับ 4 ครบนะคะ แอร์เย็นค่ะ สภาพยังสวยงามนะคะ ภาษีพรบปี 66 เลขทะเบียนสวยใช้งานได้ดีเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีเก็บสีหลังคาหน่อยหนึ่งนะคะทุกท่าน ที่เหลือก็ปกติดีนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบภายในสวยแอร์เย็นนะคะ วิทยุนี่เดิมติดรถมาเลยนะคะ กว้างๆนั่งสบายค่ะ ภายในโดยรวมแล้วสวยงามเลยนะคะ สภาพได้แบบเดิมๆเลยค่ะ ดูรูปประกอบการตัดสินใจกันนะคะ Honda CR-V ค่ะ รถกว้างๆนะคะ นี่นะคะ สีหลังคานะคะ ต้องไปเก็บกันหน่อยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ 74,000 บาท ดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรี เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ สายตรงเข้าไปชมได้เลยนะคะ นัดดูนัดทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ